สวัสดีครับ วันนี้พากันมาปลูกมะเขือ อันนี้เป็นมะเขือขาว มะเขือเปราะขาวนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาปลูกกับ เสี่ยนะกับลูกชาย อันนี้ก็เป็น หลุมที่เตรียมไว้นะครับ ผมใช้เครื่องเจาะ ดินแล้วก็เจาะหลุมลงไปแล้วเอาปุ๋ยหมักมาใส่แล้วก็เอาเครื่องเจาะ พรวน นะครับ เจาะพรวนอีกรอบหนึ่ง อันนี้เราก็จะมาปลูกด้วยกันนะครับ อันนี้มันมีหลายต้นมากเลย เดี๋ยวผมก็จะแยกออก นะครับ ให้พอประมาณนะ แยกออกเท่าที่ผมจะแยกได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมา แยก นะอ่ะนั่งลง
อาทิตาดีอาทิตาดี
ผมมีจำนวนหลุมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมก็จะพยายามที่จะแยก ให้มันได้หลายๆต้นหน่อย เนาะ โอเค อันนี้ก็แยก ได้ อันนี้แยกไม่ได้แล้วนะ เราก็จะปลูกเป็นคู่เลย อ่ะ ครับ ข้างๆวางนี้ เอาดินใส่ ข้างๆ นี่ โอเค เราก็จะเอาดินใส่ ให้มันกบตรงโคนนิดเดียวนะ โอเค เสร็จแล้ว นะ อันนี้ หลุมนี้ก็เสร็จ เดี๋ยวเราก็จะไปหลุมอื่นต่อ นะครับ อันนี้ก็จะ มันจะมีต้นเล็กต้นน้อยนะครับ ถ้าเราแยกใส่ไป แยกไปเพาะในถุงอีกก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็จะไม่ได้แยก ไปเพาะแล้ว เราก็จะแยกมาปลูกเลย อย่างนี้แยกได้ต้นหนึ่งอย่างนี้ก็สวยนะครับ อย่างนี้ก็จะสวยกว่า อ่ะ ครับ มันบทนี้ อ่ะเอาดินใส่ เบาๆเบาๆ โอเค
อาทิตาดีอาทิตาดี
มันอาจจะเฉานิดนึงนะครับ เวลาเราแยกมาปลูก ลงดินเลยเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะฟื้นนะครับ เราก็จะใส่สักสองต้น 3ต้น เอาดินใส่ โอเค ผมก็จะมี จำนวนหลุมอยู่ 3 6 9 12 15 18 21 หลุม นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการปลูก ให้หมดนี้เลยนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมไปเรื่อยๆว่ามะเขือที่เราปลูกจะได้ผลผลิตยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ